ถ้าเราเจอรูปเรขาคณิต ไม่ว่าจะเป็น2มิติหรือ3มิตินะ ถ้าสมมติเรายังไม่ได้ไปดูโจทย์ดูอะไรเลยเนี่ยแต่เรารู้แล้วแหละว่าส่วนประกอบที่สำคัญของรูปเรขาคณิตนั้นเนี่ยมันคืออะไร ส่วนประกอบที่จะโผล่ในสูตรของรูปทรงเขา ที่สำคัญเลยในสูตรมันมีอะไรบ้างนะหนึ่งเลยถ้าเป็นทรงกระบอกต้องมีรัศมี ซึ่งข้อนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางไม่มีมาให้ จะหาร2ก็ไม่ได้ เพราะตรงนี้เขาเขียนชัดว่า ความยาวรอบรูป ไม่ใช่เส้นผ่าศูนย์กลางที่จะมาหาร2รัศมียังไม่มี แต่ตัวเนี้ยเนี่ยสูงแน่ๆ สูง h ปัญหาคือ ถ้าเราจะหา ปริมาตร ของทรงกระบอก สูตรก็คือ pi r กำลัง 2h เนี่ย มันจะต้องมีรัศมีกับส่วนสูงส่วนสูงมีแล้วไงแต่รัศมีไม่มี รัศมีหาได้2ทางนะ หารัศมี จาก1เส้นผ่าศูนย์กลางหารด้วย2หรือ2หาได้จากเส้นรอบวงหรือความยาวรอบรูปนั่นแหละ เส้นรอบวง หา รัศมีจากเส้นรอบวงโดย การ แก้สมการ รัศมีถ้าให้มาตรงๆก็จบเข้าสูตรไป แต่ถ้าไม่ให้มาตรงๆเขาจะผ่าบอกผ่าน เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นรอบวงหรือ พื้นที่ฐาน ถ้าต้องการหารัศมีนะ พื้นฐานแล้วก็พื้นฐานแล้วก็ หารัศมีจากพื้นที่ฐานโดยการแก้สมการ แต่ข้อนี้สิ่งที่เราจะต้องใช้ในการหาคำตอบเนี่ยมันต้องมีรัศมีกับส่วนสูงซึ่งรัศมีไม่ได้บอกมาตรงๆไม่ได้บอกมาโดยเส้นผ่าศูนย์กลางแต่บอกมาผ่านความยาวรอบรูป แล้วเราจะหารัศมีโดยการแก้สมการ ฉะนั้นก็คือความยาวรอบรูปที่ครูจะใช้คำว่าเส้นรอบวงนะ เพราะว่าเส้นรอบวงเนี่ยมันจะใช้กับวงกลมเท่านั้นแต่ความยาวรอบรูปที่ใช้โดยทั่วไป นะ ความยาวรอบรูปเนี่ยมันเป็นทรงกระบอกมันก็คือเส้นรอบวงครูก็จะเริ่มต้นด้วยว่าเส้น รอบวง ตามโจทย์กำหนดก็คือ44แล้วครูก็ขยายความสูตรของเก่าเส้นรอบวงของวงกลมคือ2 พาย r ก็ต้องมีค่าเท่ากับ44แล้วก็แทนค่า2ก็คือ2พายคือ22ส่วน7รัศมีค้างไว้ ซึ่งตรงเนี้ย คูณกันแล้วเนี่ยมันได้ออกมาเป็น44ส่วน7 44ส่วน7คูณกับรัศมีคูณกับ r มันคือเลขคูณกับตัวแปร การแก้สมการคือเราต้องย้ายเลขนั้นน่ะไปอีกฝั่งหนึ่งหนีตัวแปรซะ ตัวเลขเนี่ยต้องไปอยู่กับเลข44แต่เศษส่วนที่คูณอยู่เนี่ยก็ยังเป็นคูณอยู่แต่กลับเศษส่วนของซะ แบบเนี้ยตัดได้แล้วรัศมีเท่ากับ7ที่ครูเน้นน่ะว่าเราอย่าไปดูที่ตัวเลขอย่างเดียว ให้เราดูส่วนประกอบเป็นหลักส่วนประกอบที่เราต้องใช้ในสูตรคือรัศมีกับส่วนสูงส่วนสูงโอเคแต่รัศมีไม่มี ขณะรัศมีมีเหมือนเดิม อย่าไปดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวต้องดูด้วยตัวเลขนั้นมันคืออะไรความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปจะหารัศมีต้องแก้สมการเท่านั้น ก็นี่ก็คือการแก้สมการหารัศมี รัศมีเรียบร้อยแล้วเท่ากับ7ก็ไปเข้าสู่ เหมือนเดิมนะ รัศมีเกี่ยวข้องกับ7ฉะนั้นพายคือ22ส่วน7รัศมีกำลัง2คือเอารัศมีมาคูณซ้ำกับตัวเอง สูงคือ12นี่ก็คิดเลขปกติแล้วตัวเลขนี้ดูดีเพราะว่าไม่มีส่วน ไม่มีเศษส่วนไม่มีทศนิยมเศษส่วนของพายไม่เป็นไรตัดได้ จะเหลือ3ตัวนี้ ก็คูณปกติแหละ แล้วเวลาคูณก็แล้วแต่เราอ่ะแต่เวลาครูเริ่มคูณอ่ะครูก็จะดูคู่ที่มันอยู่ในสูตรคูณท่องได้นะ ครูคงไม่เริ่มจาก10 22คูณกับ7อ่ะครูเจอเนี่ย7 12 84อ้อได้ยังไงเอา22คูณกับ84ซะแล้วก็ไปตั้งคูณสักทีเดียว84คูณกับ22 2 4 8 2 8 16 168 4ทด1 6 7 8ได้1848 1848กำลังหาแล้วอยู่นี่ ปริมาตรอ้าวปริมาตรเท่ากับปริมาตรหน่วยก็ต้องเป็นลูกบาศก์มาก่อน แล้วเป็นลูกบาศก์อะไรลูกบาศก์หน่วย ก็เหมือนเดิมอ่ะโจทย์คำสั่งเหมือนเดิมเลยสองหน้าสองหน้าสองหน้า10ข้อ คือ ปริมาตร ของทรงกระบอก ออกพาย r กำลัง 2h ไง พูดซ้ำบ่อยๆทุกข้อนี่ก็กี่ข้อแล้วข้อที่7ข้อที่8หรือข้อที่9เนาะเขียนให้ดูด้วยหวังว่ามันจะผ่านหูผ่านตานะ แล้วก็เหมือนเดิม ส่วนประกอบที่สำคัญคือ รัศมี รัศมีคือตรงไหนรัศมีคือตรงไหนรัศมีคือตรงนี้ซึ่งมันก็ไม่มีถูกปะ ตรงเนี้ย รัศมี r ซึ่งก็ไม่มีถ้ามีเส้นผ่าศูนย์กลางมาให้ก็หาร2เลยแต่นี้ก็ไม่ใช่เส้นผ่าศูนย์กลาง โอเคแต่ส่วนสูงมีนี่ไงสูง h ตัวนี้รอดไปแล้ว ส่วนสูงรอดไปแล้วมีให้ใช้แต่รัศมียังไม่มีต้องอาศัยจากความยาวรอบรูป ซึ่งความยาวรอบรูปนี่ครูใช้คำว่าเส้นรอบวงนะ เส้นรอบวงโจทย์ระบุไว้ว่า 30.8 เส้นรอบวงสูตรก็คือ2 พาย r เท่ากับ 30.8 2คือ2พายคือ22ส่วน7ลองแบบนี้ก่อน r ก็คือค้างไว้เพราะเราจะต้องหาไง เราก็แก้สมการเราก็ต้องแปลค้างตัวแปรที่เราอยากจะหาไว้นี่คือ 30.8 แล้วก็เหมือนเดิมไอ้คูณเนี่ยคูณกันมันกลายเป็น 44ส่วน7ฉะนั้นรัศมีค้างไว้ฝั่งกันนี้อันนี้ก็เป็น 30.8 อันนี้ 44ส่วน7คูณกับรัศมีเนี่ยการย้ายข้างของเศษส่วนที่คูณกับตัวแปรอยู่ เศษส่วนนั้นยังไปคูณอยู่แต่กลับเศษส่วนเขาสักหน่อย 30.8 คูณ 7สมมติคูณตรงๆก่อนเลย 7 8 56 7 3 21ทศนิยม1ตำแหน่ง ตัวเลขมันจะกลายเป็น 215.6 แล้วหารด้วย44หารเนี่ยครูไม่ตั้งหารนะครูลองตัดกันดูนะ ตัดด้วย2ได้นี่ 2 2ก็กลายเป็น22ทำไมตัดด้วย2ได้ก็มันมีเลข6ไง2 2 10เป็น20เหลือ1นะ2 7 14 14 15เหลือ1 2 8 16โอเคยังตัดด้วย2ได้อีก หรือใครอยากหารตรงๆก็ไม่เป็นไรนะแต่กูขี้เกียจท่องแม่44ไง การตัดด้วย2ก็คือท่องแม่2อ่ะ2 11อันนี้ก็2 5 10 2 3 6 6เป็น7เหลือ1 2 9 18แล้วยก1ตำแหน่ง อันนี้ก็จับหารตรงๆแหละ5 3.9 หารด้วย11 11 4 44ลบกันเหลือ9 9เจอจุดใส่จุด1 9ลงมา11 9 99โอเค ได้รัศมีแหละ ก้อนนี้ทั้งก้อนเมื่อกี้ไปยกไปคูณแถวนี้ถูกปะครูเอา7กับ 30.8 ไปคูณกันก่อน แล้วครูก็ส่วน44แล้วก็คิดแบบเศษส่วน ตัดกันไปก่อนจนเหลือตัวเลขที่เฮ้ยมันตั้งหารไหมไปตั้งหารเอาง่ายๆคือไปคิดมาแล้วแหละว่ารัศมีเท่ากับ 49อ่ะเอาง่ายนี่ พอได้นี้เสร็จปุ๊บรัศมีที่ครูบอกว่าถ้ารัศมีเหลือส่วนสูงเกี่ยวข้องกับแม่7ซึ่งเกี่ยวข้องทั้งคู่นะ ก็ดีเลย ก็เป็น22.7ไปเลย ส่วนรัศมีคือ 49คูณซ้ำกับตัวเองซะ แล้วคูณด้วยส่วนสูงส่วนสูงคือ35อ่ะโอเค ครูเอา7ตัดกับ35ดีกว่า7 1 7 7 5 35เหตุเพราะนะครูได้เอา5ไปคูณกับ22 5คูณกับ22มันจะได้110แล้วก็49คูณกับ49อีกทีก็ว่างไป เนาะ ไม่จำเป็นจะต้องคูณเรียงนะ เหลือตัวเลขอยู่4ตัว1 2 3 4ไม่จำเป็นต้องคูณเรียงนะไม่อยู่4ตัวจับคู่คูณกันไปเลย อย่างคู่เนี่ยคูณกันเนี่ยเมื่อกี้เจอหลายทีแล้ว มันได้110ส่วน49คูณคือ49อ่ะ มันได้ 0.01นี่ก็ไม่ต้องคูณเอาอีกทีโอเคครูบอกอ่ะคือ เรื่องเนี้ย ถ้าเขาให้ รูปทรงกระบอกมาแบบตรงๆนะบอกไม่หาตรงๆหาปริมาตรหรือพื้นที่ผิวนั่นแหละความยุ่งของมันคือแล้วแต่ตัวเลขที่เขาให้มาไอ้ข้อเนี้ยครูถือว่ายุ่ง เรื่องตัวเลขเป็นหลัก เนาะ ข้อนี้ครูขี้เกียจคำนวณให้ดูแล้วเหตุผลเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอแหละ ก็กดเครื่องให้ดูแล้วกันว่าคำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ ได้ 2,641.1 หน่วยเป็นลูกบาศก์หน่วย